ทุกคนครับผมว่าผมจะไม่ทำคลิป Honkai แล้วแต่ว่า มันต้องทำครับ ประเด็นก็คือ ผมเพิ่งได้เบลดมาแล้ว <laughs> อยากเอามาเล่น
Mr. Yang, someone's hurt.
นะ ฮะ โอเคไม่รู้กันครับ คือมันมีอีเวนต์มาผมว่าอยากเอามาเล่น แล้วอยากอวดเบลดด้วยไง อยากอวดเบลดอะประเด็นอะ เออ นี่เบลด เท่มาก หล่อมาก โอเคครับ อีเวนต์อันนี้ก็คือเป็นอีเวนต์ใหม่ โอเค ก็คือเป็น quest ที่ไปฆ่าทอเทอร์นะครับ ซึ่ง ต้องไปฆ่าไอหมูประหลาดอะไรนั่นน่ะ ซึ่งผมไปยังไง ทางนี้ก็น่าจะได้มั้ง เออ อ้อ อยากกดเบลดไอ้ไงมอน มานี่ นี่แค่ damage เริ่มต้นก็แรงมากแล้ว
Time for a shot.
แล้วก็ขอถามด้วย ถ้ามีใครรู้ว่าไอ้
Combat precise regulations.
rotation แบบนี้มันคืออะไร บอกด้วย ผมทำให้มันเบลดมันขึ้นไปตัวแรกได้ไหม อันนั้นแหละสิ่งผมอยากรู้นะครับ แล้วเบลดมันก็มีอะไรคล้ายๆฮิเมโกะด้วยนะ ก็คือมีอะไรบริเวณแบบนี้ ไม่รู้แล้วว่าอธิบายยังไง ครับเบลดมันจะทำงานแบบ เนี่ยมันจะลดเลือดตัวเองแล้วเพิ่ม damage อะ เออ ใช่ครับผมยังไม่ได้ปั้นอะไรขนาดนั้น ยังไม่ได้ปั้นอะไรขนาดนั้นเบลดผมกากๆอยู่ เนี่ยเบลดผมกาก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเบลดมันปั้นยังไง คือตอนนี้คือผมยัดเลือดเอาไว้ก่อนเลยอะ ผมเสริมพลังไลโค้ดได้ไหม เออ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> ต้องเรียงไง คือ เรื่องเกี่ยวกับ relic นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมต้องเอายังไง คือรู้ว่าควรใส่เลือด ว่ามันควรที่มีชิ้นที่มันเป็นเลือดเนาะ ก็ควรที่จะมีชิ้นเป็นที่เป็น attack แต่ผมไม่รู้ว่านอกเหนือจากนั้นนี่ มันควรเป็นยังไง ผมก็ อะไรแบบนี้ไป ไอ้ลูกแก้วสองอันตรงกลางนี้ผมไม่ค่อยได้ไปเล่น Simulated Universe นะคะ ไม่ต้องด่าเนาะ ต่อเอ้ย ปิ้ว ถือว่าเป็นเม DPS ผมแล้วกันนะ
Time. Just a little something. <laughs> Think nothing of it.
Much obliged.
เอออันนี้ผมก็ไม่เคยใช่ผมตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ปั้นอะไรขนาดนั้น
Calm your body and mind.
ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ปั้นอะไรขนาดนั้นตัวฮิวผมยังฮิวกากเลย
Now Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception.
เออ เออ
You won't get away!
You know nothing of the weight behind it. Witness the stars shatter before you. Survive or be destroyed. There is no other choice.
ทุกตัวติดขี้หมดยกเว้น DPS
You can still walk away.
อ่า
I won't go easy on you.
You won't get away!
That'll take more than medicine. You're in bad shape.
Time for a detailed overhaul.
นี่มันจะไม่ให้ผมเล่นเบลดเลยใช่ไหมผมยังไม่เล่นเสริมพลังเบลดใช่ไหม
Your end approaches.
บิวไปซะเนี่ยทุกตัวมันติดคีย์ยกเว้น DPS ผมใช่เกลียดเกมนี้มากเลย
This sword needs sharpening.
อืมโอเคที่นี่ไม่มีอะไรผิดปกติดีซะเหลือเกินแปลว่าขึ้นไปข้างบนเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยสิ่งผิดปกติอ่ะนี่ไงทอตเตอร์ผมเจอมาแล้วเนี่ยซ่อนได้ไม่เนียนมากเลยซ่อนได้ไม่เนียนเลยตีไปเลยตีไปเลยเออดีเออตีไป
That paradise may be unreachable for me. Savor it in my place.
เท่มาก
You won't get away!
เออ
Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception.
ยังไม่ตายแฮะ
Leave the rest to me. Calm your body and mind.
เอเอ้ยยังไม่ตาย
Nap time.
ตายเย่ ขอโทษครับไม่มีอะไรผมไปเลย ทำสำเร็จแล้วฮ่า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  เยี่ยมเลย โอเคครับ เย่ได้อะไรมาแล้ว เย่ดีใจจังเลย เย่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  แล้วตอนนี้ก็คือ อีเวนต์เนี่ยมัน พออันนี้อีก17 ชั่วโมง ก็ โอเค มันมีอะไรที่ผมต้องทำอีกไหม อ่าฮะ ข้อความ อะไรวะ รักอ่ะ ฮะ ระ <laughs> กวนกวนเรากวน ผมงงๆผมไม่รู้ว่าผมควรจะพูดอะไรผมก็งง เดี๋ยวอีกหน่อยมันคงพิมพ์เป็น <laughs> โอเค ผมไม่รู้นะว่าเบลดมันต้องบอกว่า เลือดน้อยแบบนี้มันจะตีแรงหรือเปล่าเรื่องนี้ผมไม่รู้ มันอาจจะคล้ายๆกับหูเต่าหรือเปล่าเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ ก็ใครรู้ก็บอกกันหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ นี่ ผม ดาวอะไร ดาวอะไรก็ไม่รู้ บริเวณตรงนี้มันคือดาวอะไร เซียโจหลัวฟู อะไร มันคืออะไร ทำไมรูปร่างมันเป็นอย่างนี้ มันคืออะไร คืออะไร อันนี้คืออะไร อ๋อ ที่ฟาร์มเรลิก อ๋อ โอเค ก็ มันเป็นดวงดาวที่เหมือน อยู่ใน สถานีอวกาศ ไม่สถานีอวกาศอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของเราเนาะ
Mr. Yang, someone's hurt.
เป็นมาให้มา ดูดีมาก โอเคผมอวดเบลดเสร็จแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าผมอวดเบลดเสร็จแล้วบาย